สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ ที่สำคัญการอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมายถึง สิบเจ็ด รายการ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core คงที่ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มนี้ ความเร็วนิ่ง ๆ ไม่ต่างจากเดิมมากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ครับ โดยใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก ค่อนข้างนิ่ง ๆ แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลลัพธ์ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาชวนให้อัปเดตมากกว่าครับ เพื่อนๆ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ